เวลาเราจะดัดท่อ 90 องศาเนี่ย ให้มุมมันแคบกว่า 90 ไว้นิดหน่อยนะ ให้มุมมันแคบกว่า 90 ไว้นิดหน่อย เดี๋ยวดัดให้ดู ให้มันงุ้มลงหน่อย เพราะเวลามันงุ้มลงอ่ะ มันจับยืดออกได้ ตอนที่ไม่มีสปริงนะ แต่ตอนที่มีสปริงอ่ะมันงอไปด้านไหนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีสปริงแล้วตอนที่เราไปใส่ก้ามปูเอาไปใส่ clamp lock ไม่ว่าจะเป็น UPVC ไม่ว่าจะเป็น EMT เนี่ย ให้เผื่อไปนิดเดียวก็พอไม่ต้องเยอะครับ อย่าให้มันง้างออกก็พอ ถ้าง้างออกเวลาไปดึงเข้าเนี่ยยังไงมันก็บี้ เพราะมันบาง ดัดเผื่อไว้เลย คือเรื่องนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้มุมมันแหลมเข้าไว้ ให้มุมมันแคบกว่า 90 เข้าไว้ นิดนึง เพราะอย่าลืมว่าเวลาจับยืดออกมันยืดออกได้เห็นไหม แต่เวลางุ้มเข้าอ่ะ มันจะงุ้มไม่ได้ แล้วพอจับมันนิดเดียวเห็นไหมมันจะบี้เห็นไหมมองเห็นป่ะมันบี้ลง ทางที่ดีคือให้มันงุ้มเข้าไว้ แล้วพอไปจับเข้าแคมจับเข้าแล้วก็จับมันยืดออกนิดนึง คือหลักการง่ายๆคล้ายๆกันทุกอย่างครับ ทำให้มุมมันแคบกว่ามุมที่เราต้องการเวลาเข้าไปล็อก เวลาเข้าไปจุดเนี่ย เราไปยืดออกมันจะง่ายกว่าการไปบี้มันเข้า เพราะการบี้มันเข้าเดี๋ยวงานเราจะเสีย